นะคะประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งเป็นปีแรกนะคะที่เราได้มอบรางวัลให้กับศิลปินต้นแบบที่ช่วยงานกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการนะคะ
ครับ
เขาได้ร่วมงานรวมพลังเชื้อชาติไทยเยาวชนไทยนะคะแล้วก็ตอนนี้จะเป็นพรีเซนเตอร์โฆษณา
ค่านิยมหลัก สิบสองประการของคนไทยด้วยนะครับ
สิบสองประการ ใช่ค่ะ ขอเรียนเชิญคุณอัครพันธ์นมาศนะคะรับรางวัลศิลปินต้นแบบการพัฒนาสังคมจากท่านรัฐมนตรีค่ะ นี่ก็เราจะเห็นโฆษณานะคะค่านิยมไทย สิบสอง ประการนะคะทางโทรทัศน์หลายๆช่องแล้วนะคะ
ใช่ครับ แล้วก็ คุณอุสามณีไวยทยานนท์นะครับ หรือน้องขวัญนะครับ
ท่านนี้ก็มาช่วยงานกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการนะคะไม่ว่าจะเป็นงานเยาวชนไทยนะคะ
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็
เคยร่วมงานนะครับ
ใช่
รวมพลังชาติเชื้อเยาวชนไทยนะครับ
ค่ะ
เพื่อสร้างแรงบันดาลใจและเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่เยาวชนด้วยนะครับ
ค่ะตอนนี้ก็เป็นพรีเซนเตอร์คู่กันระหว่างคุณอ๋อมกับคุณขวัญนะคะในค่านิยมไทย สิบสอง ประการค่ะ ต้องขอกราบขอบคุณท่านรัฐมนตรีนะคะขออนุญาต
ครับ
เรียนเชิญท่านรัฐมนตรีบนเวทีสักครู่นะคะ